สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการครัวพระนคร พบกับผมวรายุทธไต่เพ็งหัวหน้าแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเมนูออมเล็ตกันนะครับ ซึ่งเมนูออมเล็ตเนี่ยนะครับ วันนี้เราทำเป็นออมเล็ตก็จะมีเครื่องเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะครับ ว่ามีเครื่องอะไรกันบ้างนะครับ
ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับว่าออมเล็ตเนี่ยมันจะทำยากแค่ไหนนะครับ วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ อันนี้เรากะใส่ได้นิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะครับ หลังจากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ หลังจากที่กระเทียมหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เจ้าตัวหอมใหญ่แล้วก็เครื่องทั้งหมดนะครับ ยกเว้นชีสนะครับ ชีสเราจะใส่ทีหลังนะครับ ใส่ลงไปผัดก่อนนะครับ หอมใหญ่ลงเลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องไวนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะต้องผัดพวกผักให้สุกก่อนนะครับ แฮมนะครับ ผัดทุกอย่างให้สุกนะครับ พอทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับ อันนี้ผมจะใส่เล็กน้อยนะครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้กลิ่นพริกไทยหอมนะครับ ถ้าลักษณะมีกลิ่นพริกไทยหอมแล้วนะครับ แสดงว่าโอเคละได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาใส่ไข่ไก่กับนมผสมกันเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ในกระทะ หลังจากนั้นรีบคนนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องไวเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ใส่ชีสได้แล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ดันมาด้านหน้าของกระทะนะครับ เราจะเตรียมขึ้นรูปแล้วนะครับ ลักษณะก็คือเราต้องพยายามดันเข้าไปด้านหน้าของกระทะนะครับ มันจะมีลักษณะความโค้งมนของกระทะนะครับ เราก็จะต้องดันไข่ออมเล็ตเนี่ยนะครับ ให้ชิดกระทะเข้าไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆกลับให้ลักษณะเขาเป็นรูปเหมือนรักบี้นะ ขั้นตอนนี้นะครับค่อนข้างยากนะครับ เราก็จะดันเจ้าตัวไข่นะครับ มาไว้ด้านหน้าของกระทะนะครับ ให้เขาเข้ากับขอบที่โค้งมนของกระทะนะครับ หลังจากนั้นก็คือพยายามจัดทรงรูปให้เขาเหมือนรูปรักบี้ให้มากที่สุดนะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกระดับความสุกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น well done หรือ medium นะครับ หรือเป็น rare เลยที่เป็นแบบมีไข่เป็นน้ำๆนี่ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ เราจะสังเกตยังไงนะครับ ว่าเจ้าตัวออมเล็ตของเราเนี่ยสุกแล้วนะครับ คือจริงๆเราสามารถใช้นิ้วมือของเราเนี่ยสัมผัสดูได้นะครับ คือถ้ายังมีความนุ่มๆอยู่แสดงว่าระดับเขาก็คือเป็นแบบ medium นะครับ medium ก็คือสุกพอดีนะครับสำหรับผมชอบแบบ medium นะครับ ก็ผมลองจับดูก็ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะปิดไฟเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รูปทรงของผมได้แล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายรักบี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราชอบสีเกรียมมากกว่านี้เนี่ยต่ออีกนิดนึงก็ได้นะครับ แต่เขาก็จะค่อนข้าง well done เลยนะครับ ก็จะสุกมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ เป็นยังไงครับสำหรับออมเล็ตของผมไม่ยากใช่ไหมครับ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะครับ ก็ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็พบกันใน EP หน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราติดตามดูว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุกนาน เยี่ยวมา